ฐานที่ 3 การแพทย์แผนไทย นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนวดตัว นวดฝ่าเท้า การกัวซา และการแช่มือ แช่เท้าด้วยสมุนไพร
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
จะใช้พวก
ฐานนี้ก็คือฐาน
เทคโนโลยีมาก
แพทย์แผนไทย เป็นการดำรงชีวิตของที่นี่โดยใช้วิธีเทคนิคของแพทย์แผนไทย
เทคโนโลยีมันจะใช้ไฟฟ้ามาก มันจะเข้าตัวเทคโนโลยี
แผนที่หนึ่ง เราก็คือการพึ่งตนเองด้วยการกัวซา กัวซาก็คือใช้ไม้ กับยาหม่องหรือน้ำมันเขียวหรือน้ำมันอะไรก็ได้ที่มันมี ใช้ให้มันลื่นก็ได้ขูด ตรงที่เราปวด เพื่อระบายพิษร้อนออกจากร่างกาย การที่เราปวดก็คือร่างกายเราไม่สมดุลมันร้อนเกิน อันที่สอง แช่มือแช่เท้า ถ้าเราไม่สบายตัวไม่ว่าใบเตยย่านางอ่อมแซบหนาดที่กลิ่นหอม ใบมะกรูดตะไคร้ข่าต้มลงกันลงไป นำไปแช่เท้าให้ร้อนพอแช่นานประมาณไม่เกิน3 นาทีถอนขึ้นแล้วก็พักไว้แล้วก็แช่ลงอีก อยู่ประมาณ 4-5 รอบเราจะรู้สึกสบายตัวอันที่สาม
เดี๋ยวจะไปขูดข้างหน้าให้ดู
เป็นการบำรุงร่างกายไปด้วยนอกจากจะป้องกันนอกจากจะรักษาแล้วเรายังป้องกันไม่ให้เราเจ็บป่วย แล้วเราจะแข็งแรงโดยต้มน้ำสมุนไพรที่เรามีในพื้นบ้านโดยเฉพาะกระเมงใบเตย
อะไรนะงอ
ป่าช้าเหงาใช้หม้อดิน ที่เราใช้หม้อดินนี่คือเราป้องกันสารเคมี เป็นไทยพื้นไทยอย่างเงี้ย
คนที่ไข่ท่านงอกงอกงอกอยู่ไข่วัดไข่ยังเนี่ย
ประมาณอย่างนี้แหละร่างกายเราก็
ขูดตัวช้าเนี่ย แล้วกระหม่อม
แต่เจ็บป่วยน้อย บางคนทั้งปีไม่ได้เจ็บป่วยเลยกินวิตามินซีทุกวันจากมะขามป้อม ก็อย่างนี้นะคะ
ฐานที่ 3 การแพทย์แผนไทย ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนวดตัว นวดเท้า การกัวซา การแช่มือ แช่เท้า ด้วยสมุนไพร เป็นการบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพลศึกษา มาตรฐานพ 1.1 ป 4/3 อธิบายวิธีดูแลกล้ามเนื้อ กระดูก และข้อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ มาตรฐานพ 1.1 ป 5/2 อธิบายวิธีดูแลระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายให้ทำงานตามปกติ มาตรฐานพ 5.1 ม 3/5 แสดงวิธีการช่วยฟื้นคืนชีพอย่างถูกวิธี เป็นการบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาตรฐานว 1.1 ป 1/3 สังเกตและอธิบายลักษณะหน้าที่และความสำคัญของอวัยวะภายนอกของมนุษย์ ตลอดจนการดูแลรักษาสุขภาพ มาตรฐานว 1.1 ม 2/2 อธิบายความสัมพันธ์ของระบบต่างๆของมนุษย์ และนำความรู้ไปใช้เป็นประโยชน์ เป็นการบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มาตรฐานง 4.1 ป 5/1 สำรวจข้อมูลที่เกี่ยวกับอาชีพต่างๆในชุมชน
ฐานที่ 4 สมุนไพรพื้นบ้าน นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำยาหม่อง การทำสเปรย์กันยุง และการทำน้ำยาหยอดตา
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะดิฉันแลศรีงามพอง อยู่ชุมชนหินผาฟ้าน้ำนะคะวันนี้จะมาแนะนำสมุนไพรพื้นบ้านค่ะทำยาหม่องฤทธิ์เย็นค่ะ จะมีวัตถุดิบอยู่3อย่างที่เป็น สมุนไพรค่ะ1ยะนางค่ะ2ก็เบญจรงค์ค่ะอ่อมแซบก็เรียกบุษบาริมทางก็เรียกค่ะเสลดพังพรค่ะทุกอย่างเท่ากันค่ะอย่างละ3ฉีดค่ะเอามาหั่นเสร็จแล้วเราก็สกัดร้อนค่ะเดี๋ยวจะใส่เข้าไปให้ดูค่ะอันนี้สกัดร้อนน้ำมันพืช1ขวดนะคะ อันนี้ค่ะอันนี้เริ่มเอามาสกัดร้อนแล้วค่ะ1ชุดค่ะอันนี้เราถูกหารมาแล้วนะ จะหารไว้3ขีดแล้วแบ่งใส่อันนี้อย่างละขีดอันนี้จะทำ สกัดเย็นค่ะอันนี้สกัดร้อนค่ะมันมีสกัด2อย่าง เอาไฟพอกลางๆนะคะ เอาเวลาเราสกัดร้อนเนี่ยเราจะต้องทำให้ตัวนี้มันหอมแล้วก็กรอบมันจะหอมแล้วเราถึงจะเอาได้น้ำนี่ สีเขียวๆสวยๆแล้วก็หอมด้วย เราก็หนีจากมันไม่ได้มันจะไหม้ค่ะเราก็ต้องเฝ้าอยู่ตลอดเวลา อันนี้สกัดร้อนจบแล้วนะคะ จนกว่ามันจะเหลืองแล้วเราค่อยเอาออกใส่หม้อใหม่ค่ะอันนี้ทีนี้มาหันมาสกัดเย็นค่ะสกัดเย็นนี่ มียะนางมีอ่อมแซบมีสลิดพังพรเหมือนกันที่ถูกแบ่งออกจากตัวนั้นแล้วเราก็เอามาโขกค่ะโขกให้มันไม่ละเอียดมาก พอมันบุบๆแล้วเราก็ เอามาใส่หม้อ อันนี้โขกไม่ได้เพราะแขนไปไม่ได้ เราเอาพวกนี้รวมกันแล้วมาใส่หม้อแล้วเราก็ใส่ เอทาน ไอ้95เนี่ยค่ะแล้วเราก็มาใส่เนี่ยเอาพอเราเอามาใส่ตรงนี้เราก็เทอันนี้ใส่หมักไว้2 คืนค่ะเราก็มาบีบเราก็เอานี่ออกแล้วเราก็เอาแต่น้ำมัน แล้วเราค่อยเอามาผสมอันนี้คือส่วนผสมที่เราจะเอามาผสมกันของอันนี้ก็คือต่างหากนะคนละสูตร เราก็เอามากวนใส่กันค่ะเอาใส่หม้อนะคะเทน้ำใส่หม้อเสร็จเราก็ใส่อันนี้เข้าไป4 ขวดค่ะอันนี้คือน้ำมันยูคาลิปตัสค่ะใส่ไป4 ขวด เราก็กวนกวนให้มันเข้ากันกวนเสร็จแล้วเราก็ปล่อยไว้อีกประมาณสัก2 คืนเราถึงมากรอกได้ค่ะ
สำหรับฐานที่ 4 นี้นะครับ เป็นฐานเกี่ยวกับสมุนไพรพื้นบ้าน ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำยาหม่อง การทำสเปรย์กันยุง และการทำน้ำยาหยอดตา เป็นการบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มาตรฐานง 4.1 ป 5/1 สำรวจข้อมูลที่เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ในชุมชน มาตรฐานง 1.1 ม 2/3 จิตสำนึกในการทำงานและใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า เป็นการบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มาตรฐานส 3.1 ป 5/2 ประยุกต์ใช้แนวคิดของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในครอบครัว โรงเรียนและชุมชน มาตรฐานส 3.2 ม 1/2 ยกตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงการพึ่งพาอาศัยกัน และการแข่งขันทางเศรษฐกิจในประเทศ เป็นการบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาตรฐานว 1.2 ป 2/1 อธิบายประโยชน์ของพืชและสัตว์ในท้องถิ่น มาตรฐานว 1.1 ม 1/3 ทดลองและอธิบายหน้าที่ของส่วนประกอบที่สำคัญในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์
ฐานที่ 5 สะอาดกายสบายครัว นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำน้ำยาอเนกประสงค์ การทำแชมพูสระผม และการทำยาสีฟัน
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ฐานนี้สะอาดกายสบายตัว วันนี้จะนำเสนอการทำแชมพู วัสดุในการทำอุปกรณ์ในการทำก็มี1น้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพรนี่ก็ทำมาจากสมุนไพรหลายตัวเราชอบแบบไหนเราก็เอาของเราแบบนั้นของเรานี่ก็คือมี9ชนิด2 เขาเรียกว่า หัวเชื้อแชมพู นี่ก็ แล้วก็ผง นุ่มแล้วก็กันเสียแล้วก็ น้ำหอมแล้วก็ผงข้น นะ ทีนี้วิธีทำ ใช้ผง ฟอง คนให้ละลาย ทั้งหมดนี้เติมลงไปเรื่อยๆก็คนไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นแชมพูทันทีผงฟองละลายเสร็จแล้วก็ใส่หัวเชื้อเข้าไปใส่หัวเชื้อเข้าไปแล้วก็เติมไอ้พวกข้นเข้าไป เติมข้นเข้าไปก็เติมน้ำสมุนไพรไปเรื่อยๆ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ใช้เวลานาน เสร็จแล้วก็บรรจุ
สวัสดีค่ะ ฐานที่ 5 สะอาดกายสบายครัว ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำน้ำยาอเนกประสงค์ การทำแชมพูสระผม และการทำยาสีฟัน เป็นการบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มาตรฐานง 4.1 ป 5/1 สำรวจข้อมูลที่เกี่ยวกับอาชีพต่างๆในชุมชน มาตรฐานง 2/1 ม 2/2 ระบุการเตรียมตัวเข้าสู่อาชีพ เป็นการบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาตรฐานว 3.1 ป 6/5 อภิปรายการเลือกใช้สารแต่ละประเภทได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย มาตรฐานว 3.2 ป 6/2 วิเคราะห์และอธิบายการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่ และมีสมบัติการเปลี่ยนแปลงไป มาตรฐานว 3.2 ป 6/3 อภิปรายการเปลี่ยนแปลงของสารที่ก่อให้เกิดผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม มาตรฐานว 3.1 ม 1/1 ทดลองและจำแนกสารเป็นกลุ่มโดยใช้เนื้อสารหรือขนาดอนุภาคเป็นเกณฑ์ และอธิบายคุณสมบัติของสารในแต่ละกลุ่ม มาตรฐานว 3.1 ม 1/3 ทดลองและอธิบายสมบัติความเป็นกรด เบสของสารละลาย มาตรฐานว 3.1 ม 2/1 สำรวจและอธิบายองค์ประกอบ สมบัติของธาตุและสารประกอบ